ข้อมูลส่วนตัวเป็นส่วนที่เก็บข้อมูลสำคัญของสมาชิก เพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงตัวตน และป้องกันการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด เข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน แล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกเมนูข้อมูลส่วนตัว เมื่อเข้ามาจะมีแถบเมนูด้านบน แสดงรายการที่ผู้ใช้งานต้องกรอกข้อมูล จะประกอบไปด้วย 1. ข้อมูลทั่วไป ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกประเทศ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลในส่วนต่างๆ ตามที่ระบบกำหนดไว้ให้ครบถ้วน 2. บัตรประชาชน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ให้ผู้ใช้งานถ่ายภาพรูปหน้าบัตรประชาชน ข้อมูลหน้าบัตรประชาชนจะต้องตรงกันกับข้อมูลที่ให้ไว้ในส่วนของข้อมูลทั่วไป 3. รูปโปรไฟล์เป็นการอัปโหลดรูปภาพเพื่อระบุตัวตนของผู้ใช้งาน 4. บัญชีธนาคาร เป็นการผูกบัญชีเพื่อทำธุรกรรมกับแอปพลิเคชันดรอปริช กดเพิ่มบัญชีธนาคาร จากนั้นให้ผู้ใช้งานกรอกรายละเอียดของข้อมูลบัญชี ไม่ว่าจะเป็นชื่อธนาคาร สาขา เลขที่บัญชี ชื่อบัญชี เมื่อทำการกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึกค่ะ